พี่ฟ้าอยู่ไหนคะ
นี่อ่ะนี่
<laughs>
ไม่เห็นไม่เห็นที่นึกว่านี่หมอนข้าง
นี่ไง
ผีเสื้ออยู่ในท้องอยู่ไหม
บอกว่าอย่ามาแซวไง
บอกไม่บอกต้องซื้อก่อน
เอฟหมอนข้างไม่ใช่หมอนข้างค่ะหนู
บอกต้องซื้อบงก่อนแล้วจะบอก
มาองมาเอฟอะไรแถวนี้
ถ้ายังไม่เห็นใครพิมพ์
อุ้ยแต่วันคอนเสิร์ตหนูไม่ได้มีเผื่อบางคนเขาแบบอุ้ยอยากไปอยากไปเห็นคนอื่นที่ไม่ใช่หนูในคอนเสิร์ตหนูอะไรอย่างนี้ก็ได้นะมีไฮดี้มาริมาพี่ชม
เฉลยแล้วเหรอ
นี่มีหมอนข้าง เราเคยเก็บเซอร์ไพรส์อยู่หรอ มีหมอนข้างไปด้วยนี่หมอนข้างสองตัว
เอา หมอนข้างไปด้วยเหรอ เขาให้หมอนข้างไปด้วยเหรอ
ให้ไปบนเวทีเลยหมอนข้างหนูสามารถร้องเพลงได้นะ ไม่มีหมอนข้างอะดิ อ่ะหมอนข้างทานน้ำหน่อย
เฮ้ย
อุ้ยอะไรอะคนเราก็ต้องกินน้ำกินปลาบ้าง
หมอนข้างติดเตียง
ซ้อมฝึกซ้อม
เหมือนแฟนติดเตียงอ่ะ
อุ้ยแฟนอะไรอะ
แล้วก็ให้กินน้ำ
ก็เป็นคนติดเตียงจริง
อ่าสำหรับใครที่แบบยังไม่เคยสั่งซื้ออะไรต้องทักเพจก่อนนะไม่งั้น
โอเค
ระบบไม่ดูดต้องทักเพจก่อน
อ่าต้องต้องมีปฏิสัมพันธ์กับเพจก่อน
ส่งให้ก่อน
หมอนข้างนุ่มไหมนุ่มค่ะนี่ เหลวเลย
<laughs> เปื่อย
บางทีก็นุ่มบางทีก็แข็ง
อุ้ย
เฮ้ย
หมอนข้างเล็บยาวนะรับตัดเล็บเปล่า
หน้าหนูกับพี่
ตอนที่นั่งอยู่
จะฟังฉันสักหน่อย
เอฟปอกหมอนข้างได้ค่ะเดี๋ยวถอดให้นะคะวันนี้
อุ้ย มีปอบเลย
บ้านก่อสร้าง
เอฟห้าพันได้หมอนข้างกลับไหมคะ
ไม่ได้ค่ะ หมอนข้างเอาเงินเท่าไหร่มาให้ก็ไม่ไม่ขาย
เพราะว่า
เพราะเขาไม่ไปไง เพราะว่าเราจองแล้ว
จองหมดข้างด้วยเหรอ
จองหมอนข้างวันหนูเป็นคนติดหมอนข้าง หนูนั่งอย่างเงี้ยหนูจะได้เห็นทั้งคนในร้านแล้วก็เห็นคนตรงหน้าหนู
เอฟยัง พิมพ์อะไรเร็วสิ
คนเรามันเท่ได้ทุกการทรงตัวขนาดนี้เลยเหรอ
ไม่เฉยเท่อะ
จริง นี่
ไม่เห็นแขนเหรอ อุ้ย มือใครอ่ะ
ไม่รู้เลยดิ
อย่าพูดเดี๋ยวเขารู้ใคร จบ นะคะทุกคน
เฉลยมือพี่ซันมันจะมีอะไรแรงกว่านี้อีก
แรงมากพี่ฟ้าทำก่อน มันน่าเหมือนใช้ที่สุดเลยนะไอเด่นไอเด่นไอเด่นรู้ไหมทำไมถึงเรียกพี่ฟ้าว่าไอเด่น
มันตัวเล็ก
ไม่ใช่พี่ฟ้ามันมาโกเด้น
พี่ไม่ให้ดีใจหน่อยก็ไม่ได้ ดูคนนี้เป็นทุกอย่างแล้วจริง
ไม่มีอันหนึ่งที่ว่าพี่ฟ้าทำเหมือนมาร์คโคเดนไอ้น้องน้องน้องชี้
สองทุ่มเจอกันทาง TikTok นะครับ
อันนี้นิ้วหนูนะเพราะว่าเล็บยาว
ๆใครตัดปะล่ะ
พี่เต้ย ช่วยไปดูช่วยหันไปดูหน้าพี่เต้ย พี่เต้ยทำหน้าจิ้มโปะจมูกบาน ไม่เขาไว้เล็บยาวเป็นเพื่อนเป็นเพื่อนหนู
ไหนชูชูนิ้วก้อยกับนิ้วชี้ซิ
นี่
มันไม่คอนไงซีรีส์มันไม่ได้ตัด
ต่างคนต่างพูดไม่ออก
mini heart หน่อย